สวัสดีครับ ให้มันผอมที่รุ่นเราวันที่ 23 24 25อันนี้เป็นการอัดซ่อมนะครับ เพราะว่าคลิปที่ลงไปก่อนหน้านั้นลองเปิดฟังดูปรากฏว่าอ้าวไม่มีเสียงนี่นะ โอเค ก็วันที่ 23 ก็จะเป็นวันพฤหัสนะครับ 24 วันศุกร์ 25 วันเสาร์ ส่วนตอนที่อัดเนี่ยเป็นเวลา 6:42 น.ของวันอาทิตย์ที่ 26 นะครับ โอเค เราเริ่มที่วัน พฤหัสกันเลย วันพฤหัสนี่3วันเลยนะครับ ก็ถึงจะนานไปหน่อยแต่ก็ยังจำได้นะครับ เพราะว่ามี milestone ที่ค่อนข้าง ชัดชัดก็คือวันพฤหัสเนี่ยเรามีงาน User Connect นะครับ ก็เลยจำได้นะวันพฤหัส23ก่อนวันพฤหัสก็ตอนเช้าทานข้าวต้มนะครับข้าวต้มแล้วก็หมูสันนอกหม้อทอดเหมือนเดิมนะครับ ก็200กิโลแคลนะครับ ตอนกลางวันก็ซื้อ ของกินจากเซเว่นไปนะครับ มีโปรลดราคานะครับ ก็มีอะไรบ้างนะ น่าจะมีข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีน้ำนมข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณ 200-300 แคลทีละ300กิโลแคลนะครับรวมนมข้าวโพดด้วย ก็200บวก300ก็เป็น500กิโลแคลนะครับ ตอนเย็นกินข้าวปั้นเขาเป็นข้าวปั้นโรนะครับ เหมือนคล้ายๆข้าวปั้นเกาหลีนะฮะก็ ตีสักประมาณ400กิโลแคลนะครับรวมเป็น900กิโลแคลแล้วตอนเย็นกลับมาไปกินคุกกี้ต่อนะครับ วันนั้นไม่ทานแอลกอฮอล์นะครับ มีตอนเย็นกลับมามีทานคุกกี้ต่อที่ค้างไว้วันก่อนนะครับ ก็กินไปประมาณ800กิโลแคล นะครับ รวมเป็น900บวก800เป็น 1,700 โอเคมาประทานที่ถือว่าโอเคเลยถือว่าโอเคเลยถึงจะเกิน 1,000 กิโลแคลที่ตั้งไว้แต่ก็ยังโอเคนะครับจบวันพฤหัส ทีนี้วันศุกร์นี่ ค่อนข้างแย่เลยแย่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 นะครับ วันศุกร์ก็ตื่นเช้ามา 6 โมงเหมือนเดิมนะครับเหมือนพฤหัสเลยก็ ทานข้าวต้มแล้วก็ หมูสันนอกหม้อทอดนะครับ ก็200กิโลแคลนะครับทานไม่เยอะ อาจจะมีผักกาดดองด้วยนะครับผักกาดดองก็ มีช่วงนี้มีวันหนึ่งหมดนะครับวันหนึ่งหมดตอนนี้ไปซื้อมาเติมแล้วนะครับ ก็มา200กิโลแคล นะครับแล้วก็ถ่ายทีก็ตอนบ่ายๆเลยบ่ายๆก็ซื้อของเซเว่นเหมือนกัน ก็จะมีตัว คล้ายๆตัว Just Drink ก็จะเป็นชานมนะครับลดราคาประมาณ200กิโลแคลอันนี้ไม่หวานนะครับ แล้วก็แคลประมาณ200นะครับก็เป็น400แล้วมีนั่นแซนด์วิชไส้กรอกชีสอันนี้มีโปรโมชั่นเหมือนกันซื้อมาแต่ยังไม่ได้กินนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในตู้เย็น ใส่กระเป๋าไว้2วันแล้วเนี่ยแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่นับนะครับโอเค ก็เป็น ทั้งหมด ตอนนี้400กิโลแคลอยู่ แล้วก็มี น้ำนมข้าวโพดอีกอันหนึ่งก็เป็น อีก110กิโลแคลเป็น500นะครับ500กิโลแคลแล้ว โอเควันศุกร์ ทีนี้วันศุกร์ตอนเย็น เราก็ กินเดี๋ยวนะ วันศุกร์อ๋อโอเค วันศุกร์ตอนเย็นทานลูกชิ้นไป10ไม้นะครับนับอยู่ว่าจะ9หรือ10ไม้เนี่ยครับไม่เกิน10แน่ๆนะครับ9หรือ10ไม้ตีไป350กิโลแคลเมื่อกี้400ใช่ไหมเป็น750นะครับทานเบียร์ไป2กระป๋อง เบียร์2กระป๋องก็ตีละ350 750บวก350ก็เป็น 1,100 กิโลแคลโอเคครับแล้วก็มี ทานขนมนิดๆหน่อยๆนะครับขนมทานไม่เยอะนะครับก็อีกประมาณ2ถุงนะน่าจะไม่เกิน300กิโลแคลนะครับก็ อยู่ประมาณ 1,400 กิโลแคลนะครับเพราะฉะนั้นวันศุกร์นี่ถือว่าทำได้ดีไหมเดี๋ยวนะ เดี๋ยว วันศุกร์ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้วันพฤหัสใช่ไหมวันศุกร์กินลูกชิ้น โอเค นะครับวันศุกร์กิน อะไรนะเดี๋ยว ตอนกลางคืนกินขนมปะ จำไม่ได้แล้วนะครับตอนอัดคลิปที่แรกจำได้อยู่นะ แล้วคลิปมันไม่มีเสียงเนี่ย พอหายไปหลายวันก็ เริ่มจำไม่ได้แล้วนะครับว่าทานอะไรไปบ้างนะครับรวดเร็วมากอ่ะโอเคก็วันศุกร์ก็ประมาณเดี๋ยวประมาณ 1,400 1,500 กิโลแคลประมาณนี้นะครับ อ่ะมาวันเสาร์ ตื่นเช้ามาโมงครึ่งเหมือนเดิม ก็ไม่ทานอะไรนะครับไปทานที่มอเลย ก็ วันนี้มี present ตี 10นะครับของวันเสาร์นี้ก็ไปซื้อน้ำนมข้าวโพดมาแล้วก็น้ำแร่2ขวดนะครับน้ำแร่2ขวดมีโปรอยู่ก็เลยลองจัดมานะครับปกติ กินแต่น้ำธรรมดา นะครับของบิ๊กซี ก็ทานน้ำนมข้าวโพดไป110กิโลแคลกลางวันกินข้าวมันไก่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับแล้วก็เป็นอกไก่ต้มบวกไก่ทอดนะครับก็ตอนเช้า110ตอนกลางวันตีสักประมาณ300กิโลแคล400อ่ะมันน่าจะถึงไม่ถึง300อ่ะ เพราะว่าข้าวไม่เยอะนะครับถ้าใช้ข้าวน้อยแล้วก็เอาไก่ก็ให้ไม่เยอะนะครับก็อ่ะ ทีละ2มื้อก็รวมประมาณ400กิโลแคลแล้วกันนะครับ2มื้ออ่ะ น้ำมันข้าวโพดกับข้าวมันไก่นะครับส่วนตอนเย็นนะตอนเย็นนี้ก็เดี๋ยวนี่เลยตามนี้เลยครับก็มีข้าวต้ม200เป็น600มีผักกาดดองด้วยนะครับแล้วก็มี อะไรอ่ะมีแกงเผ็ด600แกงเผ็ดอีกประมาณ150เป็น750อ่ะแกงเผ็ดนี่คือแกงเผ็ดทำที่บ้านนะครับทำเอง ก็เป็น750แล้วก็มีขนมเซเว่นอีกประมาณ5ถุง ประมาณ750นะครับ750 750เมื่อกี้700ใช่ไหม750เป็น 1,400 1,500 ประมาณนี้นะครับอ่ะ โอเคก็ถือว่าวันเสาร์ก็ยังดีอยู่แต่จำได้ว่าตอนนี้อัดคลิปอ่ะมันจะมีวันพฤหัสที่โอเค แล้ววันศุกร์อ่ะวันศุกร์เหมือนเรากินคุกกี้อะไรไปครับแล้วมันเยอะเกินนะครับไม่ดีนะครับแล้วก็วันเสาร์เนี่ยค่อนข้างดีอยู่นะครับโอเคก็อ่ะ ผ่านมาหลายวันแล้วลืม จริงๆคือมัน เราลืมตั้งแต่อัดคลิปอะครับอัดคลิปปุ๊บแล้วก็ ลบออกจากความจำเลยไม่ต้องจำแล้วลบไปเลยพอลบไปปุ๊บลบออกจากเนี่ยครับมันก็ จำไม่ได้แล้วทีนี้โอ้โหตอนนี้แบบเบลอๆเลย อ่ะโอเคก็สรุปว่าวันที่ 26 25 23 20วันพฤหัสที่ 23 วันพฤหัสบดีที่ 23 นะครับก็กินประมาณ 1,400 1,500 กิโลแคล ส่วนวันศุกร์ที่ 24 เนี่ยจำได้ว่ากินไป 2,000 นะ น่าจะมีขนมมีอะไรด้วยแหละนะครับ กินไป 2,000 ส่วนวันเสาร์ที่ 25 เนี่ยก็กินประมาณ 1,000 1,300 1,400 นะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับอีกอันหนึ่งที่ พูดไว้ในคลิปที่แล้วก็คือว่าตอนเนี้ยมันเป็นวันที่ ฮะ26ก็เหรอ 26 27 28 29 30 31 6 วัน อีก 6 วันจะสิ้นเดือนโอเค ก็ตอนเริ่มนะครับเรา 137ถึง139 ประมาณนี้นะครับช่วงก็จะวาไรตี้นิดนึง vary นิดนึง นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรา อยากให้เดือนแรกเรามี milestone ที่ 130 ให้ได้นะครับแต่130 จริงๆ 130 นิดๆกับแต่นะครับกับต่ำกว่า 130 นี่มันต่างกันนะ แต่ก็โอเคเรา ตั้งไว้ว่าให้ต่ำกว่า 130 นะครับต่ำกว่า 130 นะครับแบบนั้นก็ ทีเนี้ย 6 วันเนี่ยเราก็ตั้งไว้นิดนึงพอตั้งไว้ก็คือสิ่งที่ทำก็คือว่าเราสามารถที่จะลดอาหารหรืออดอาหารแบบชั่วคราวได้นะครับคำว่าชั่วคราวก็คือ น้ำหนักจริงๆมันไม่ลดหรอกน้ำหนักหมายถึงว่าน้ำหนักจริงๆ ที่ควรจะเป็นนะครับยังไม่ลดแต่ว่าการที่เรากินน้อยลงมากๆเนี่ยในช่วง 3-4 วันสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักลงแบบว่าเยอะเยอะๆเลยนะครับ ก็โอเคก็คาดว่าใช้ วิธีนี้เพื่อ set milestone เดือนแรกให้ ได้ผลลัพธ์ตามที่ เรียกว่าจะได้มีกำลังใจนะครับในการลดต่อไปอ่ะโอเค ก็มีประมาณนี้นะครับโอเครายละเอียดอาจจะน้อยไปนิดนึง จริงๆในคลิปที่แล้วก็คิดว่าลงไว้พอสมควรเลยนะแล้วแบบว่า พออัดคลิปเสร็จปุ๊บก็ ไม่เอาละลบความจำไปหมดเพราะว่า คือ พอเวลาเราทำ multitasking อะครับ multitask เลยอะหลาย multi เลยนะ มันจะ memory มีจำกัดครับ memory ของมนุษย์มีจำกัดนะ ในมุมเราเราคิดว่าอย่างนั้นนะเราคิดว่าอย่างนั้นนะ เออสำหรับเราแล้วกันมีจำกัดนะครับ เพราะนั้นเราต้องอะไรที่มัน จบหรือว่าอะไรที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องพยายามลบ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 ไปเลย แล้วก็ ถ้าทำเรื่องใหม่ต้อง เดี๋ยวนี้ต้องมีเวลาโหลดเรื่องใหม่ด้วย โหลดเรื่องใหม่นิดนึงอ่านสัก5 นาทีอะไรเงี้ยขอปรับ mood นิดนึง จู่ๆถามมาปุ๊บตอบ ไม่สามารถตอบปั๊บได้นะครับ ต้องแบบว่า ขอสัก2-3 วิระลึกนิดนึงว่าอ๋อโอเคนี่คือเรื่องนี้นะโอเคถ้าเรื่องถ้า feel นี้คือเรื่องนี้คือถ้ามันเรื่องใกล้ๆกันนะไม่มีปัญหานะครับอ่ะ โอเค ก็ พออัดคลิปครั้งที่สองนี่สั้นลงเยอะเลยนะครับ ครั้งแรกนี่ประมาณ15 นาทีได้มั้งครั้งที่สองนี่น่าจะเหลือ8 นาทีอ่ะโอเคครับก็ มีประมาณนี้อ๋อแล้วก็รอบนี้ที่เปลี่ยนมุมกล้อง เพราะว่าที่อัดในมือถือใช้ iRune Webcam แล้วก็ ต่อผ่านคอมแล้วเหมือนเสียงหายนะครับ ก็เลยอ่ะโอเคมาลองเปลี่ยนกล้องดูนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้เช็คเสียงเลยเนี่ยคิดว่าน่าจะได้นะ โอเค อ่ะ มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ